สวัสดีครับผม mheegamer วันนี้มา Unbox Preview เครื่องเล่นเกมพกพาโคตรแรง ROG Ally ก่อนที่จะไปทำคลิปรีวิวจริงๆครับ วันนี้ก็มาเปิดให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างทาง ROG ส่งเครื่องมาให้ลองเล่นครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็มาลองดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรบ้าง จริงๆถ้าเกิดเห็นมือผมหลายๆคนอาจจะคลับคล้ายคลับคลาครับ น่าจะเห็นมาบ้างตามตลาดนัด ถ้านึกไม่ออกลองดูนี่ครับ นี่ <laughs> เป็นขาหมูไหม <laughs> เลอะเทอะแล้วเอาเป็นว่ามาดูดีกว่าครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง คือต้องบอกว่าอันที่เขาส่งมาให้เนี่ย จริงๆมันก็แกะไปแล้วแหละ แต่ผมมาเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ก่อนจะเอาไปลองใช้ข้างในมีไอ้นี่ครับที่ฝา ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นที่ตั้งครับ มีคำว่า ROG ด้วย เท่เลยนะ เอาจริงๆ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ มาดูตัวเครื่องดีกว่า นี่เอาไอ้นี่ออกซะ แล้วมาดูว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง คือจากที่ลองจับดูเนี่ย มันค่อนข้างจะถนัดมือนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าหนัก ดีไซน์ก็สวยเลยแหละครับ ลองดูข้างบนเนี่ย มีพอร์ต USB-C Micro SD Display 1.4 แล้วก็แจ็ค 3.5 นะครับ เอาไว้เสียบหูฟัง ซึ่งโอเคนะ จากที่จับดูถนัดมือใช้ได้ เสียงปุ่มก็โอเค ลองเปิดให้ฟัง น่าจะกดมันอยู่ครับ จะประมาณนี้ครับ ทีนี้ลองดูข้างหลังมั่งดีกว่า ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง คือมองจากข้างหลังมันก็สวยนะครับ จากความรู้สึกผมรู้สึกว่าดีไซน์ออกมาดีเลยคือ มันดูใหญ่ก็จริงแต่พอจับแล้วมันถนัดมือใช้ได้ปุ่มก็น่าจะกดได้สบายมือครับ แล้วก็น่าจะไม่ร้อนด้วยเพราะว่าเขาระบายความร้อนข้างบน ทีนี้มาดูอื่นๆดีกว่าครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง แพ็กเกจสวยดีครับ แต่ว่าจริงๆไม่มีอะไรเป็นคู่มือนะครับ โยนทิ้งไป <laughs> โยนไม่ได้เดี๋ยวเขาด่ามือชนไมค์เลยเมื่อกี้ ทีนี้มาดูข้างในดีกว่าครับ มีอีก2ช่อง ดูว่า ข้างในเขาใส่อะไรมาบ้าง ด้านนี้เป็น อะแดปเตอร์กับสายครับ เป็นสายชาร์จ USB-C นะครับ ทีนี้ลองดูอีกด้านหนึ่งของกล่อง เป็นสายไฟครับ ก็ ไม่มีอะไรในกล่องนี้แล้วครับ น่าจะมีอะแดปเตอร์สายไฟแล้วก็ตัวเครื่อง มีแค่นี้แหละ ทีนี้ลองเปิดดูหน่อยครับ ระหว่างนี้ผมจะบอกสเปคคร่าวๆแล้วกันระหว่างรอเปิด คือ ROG Ally เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ครับ แล้วก็ใช้ processor ของ AMD ครับ นี่ดู โลโก้ขึ้นมาสวยเชียวแต่ว่าบ้านผมฝุ่นเยอะไปหน่อยนะครับ เอามาเปิดให้ดูก่อนนิดหน่อย เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเต็มๆอีกทีครับ คลิปนี้เนี่ยเป็น preview ก่อน นี่เปิดมาเป็นหน้าจอ Windows 11 ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกัน ส่วนเรื่องเกมกับประสิทธิภาพอะไรเดี๋ยวจะมา test กันในคลิปรีวิวเต็มๆอีกทีนึง อันนี้มาเปิดให้ดูก่อนนะครับ ทาง ASUS เขาบอกว่า เปิดเกมให้ดูแวบๆได้ก่อนคลิปรีวิวอะนะ เพราะฉะนั้นก็ลองเปิดเกมสักเกมหนึ่งเดี๋ยวผมโหลด แล้วก็เปิดให้ดูแวบๆว่ามันลื่นขนาดไหน ลองเปิด Resident Evil 4 เล่นดูนะครับ ลื่นๆ ไม่มีกระตุกเลย แต่คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็นอกจากเล่นเกมเนี่ย ดูสตรีมมิ่งต่างๆ ได้ด้วยนะทำงานได้เหมือนคอมเลยคือเอาเมาส์คีย์บอร์ดมาเสียบนี่คือ
ห่างจากภาคที่แล้วถึง 7 ปี แต่ในความรู้สึกของผมมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นก็ถือว่าซีรีส์นี้ปล่อยเกมอะไรออกมาเรื่อยๆให้เราเบื่อมากครับไม่ว่าจะเป็นภาคเสริม remaster หรือว่ารีเมคแต่ยังไงคำว่าภาคหลักมันก็ impact เสมอครับสำหรับ Final 16 ภาคนี้เนี่ยย้อนกลับไปเล่าเรื่องราว
PC พกพาขนาดจิ๋ว ก็ลองดูครับเดี๋ยวมารีวิวเต็มๆอีกทีวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับถือว่าเป็น teaser รีวิวแล้วกัน นะครับ เอาเป็นว่าไปละถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe กดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ นี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ในธีมแฟนตาซียุคดาบและมาในแบบมืดมนมากกว่าภาคไหนๆเกมเล่าเรื่องราวการต่อสู้ล้างแค้น ไฟสงคราม ใส่กัน